สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะครับ มาร่วมกันสร้างสังคมและลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยนะ ก็นานๆที่เราจะเจอกันนะเราเจอกันประมาณปีละ1ครั้ง
อืมครับ
ก็เลย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักนี้
อืม
โบ๊ท
ใช่ครับผมโบทสาโรจน์ครับ
สาโรจน์ ครับผมโบ๊ทสาโรจน์ก็ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่อเติม
อืม
สร้างด้วยไหม
ก็ตอนนี้กำลังจะขยับไปเป็นการรับสร้างบ้านแล้วนะครับถ้าใครติดตามช่องของผมก็จะรู้จักว่าช่องสอแสงทองการช่าง
โอเค
อ่า
ก็ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งน้องเนี่ยน่าจะมาเจอกันทีหนึ่งก็เลยขออนุญาตทำคลิปนะครับ
อืม
ก็เนื่องจากโบ๊ทเป็นหนึ่งคนที่ผมรู้จักแล้วเขามีการแบบ
อืม
ออมในทองอ่ะ
อืม
ซึ่งออมค่อนข้างดุกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยอยากให้โบ๊ทน่ะมาช่วยแชร์หน่อยว่าเอ๊ะโบ๊ทมีแนวคิดยังไงในการออมทอง แล้วก็โบ๊ท ออมยังไงเหรอ
อืม
โบ๊ทไปเอาเงินสดไปวางหน้าเคาน์เตอร์ซื้อเลยไหม
อืม
หรือว่ามีแพลตฟอร์มอะไรในการช่วยบริหาร
ครับ
หรือว่าช่วยตรวจสอบตรงนี้ครับ
อืม ครับ ก็ต้องบอกก่อนอื่นเลยนะครับในการลงทุนเนี่ยมันก็ต้องมีการแชร์ความเสี่ยงนะครับอย่างไข่ก็ต้องใส่ตะกร้าหลายใบเนาะนะครับถ้าอะไรที่มัน มีเขาเรียกว่าอะไรมีวิกฤตนะครับเราก็ยังมีอันอื่นมาถัวเฉลี่ยนะครับที่จะให้ต้นทุนเราไม่หายไปหรือให้มันหายไปน้อยที่สุดนะครับในยามวิกฤต
อ๋อก็คือไม่ได้ออมในทองอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็มีสินทรัพย์หลายๆประเภท
ใช่ครับ
ทองคือหนึ่งในนั้น
ใช่ครับ
โอเค
ก็จะบอกว่าถ้าซื้อดุก็อาจจะไม่เชิงเพราะว่าตอนนี้เราก็โตขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
อายุอานามก็โตขึ้นไปตามพอร์ต
อืม ครับ
นะครับทีนี้ตอนที่ซื้อเนี่ยก็หลังๆก็มาต้องบอกตรงว่าก็ซื้อเยอะนะครับตามเปอร์เซ็นต์ในพอร์ต
อืม อืม
ถ้าทองคำตามทฤษฎีก็สัก10-20%
อืม
นะครับของ
แล้วของโบ๊ทเป็นไง
ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ประมาณสัก20%โดยประมาณ
ประมาณ 20% ของพอร์ต โอเค
โดยประมาณนะครับ 20กว่าๆแล้วมั้งซื้อเพลินเห็นราคามันขึ้นซื้อเอาซื้อเอา
ขึ้นก็ซื้อลงก็ซื้อ
อ่าใช่ใช่ครับ
ถูกไหม มีเทคนิคไหม
เทคนิคเหรอครับโอ้โหถ้าเล่าถึงตอนนี้นะ
อ่า
แต่จะบอกว่าเดี๋ยวรอฟังตั้งแต่ต้นก่อนว่าผมมีวิธีการซื้อทองยังไงดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมค่อยจะเล่าเทคนิคไอตอนปัจจุบันให้ฟังเพราะว่าเรามีเทคนิคหลายช่วง
โอเค โอเค ได้เลย โอเคได้เลยมา
นะครับ ต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยเวลาไปซื้อทองเนี่ย
ครับ
แรกๆเลยก็สมัยแบบวัยรุ่นนะเนาะเราก็ยังไม่ค่อยมีตังค์มากแล้วก็ซื้อได้เต็มที่ก็สลึงหนึ่ง50ตังค์
อืม อืม
สมัยนั้นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นทองรูปพรรณเป็นเส้นๆใส่คอ
ครับใช่ คนส่วนใหญ่จะรู้จักทองรูปพรรณ
อ่าใช่
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจะหาซื้อแบบเป็นแท่งเนี่ยหาซื้อยากพอไปถามเขาเสร็จเขาบอกว่าขั้นต่ำต้องซื้อ5 บาท
อืมใช่
นะครับแต่พอหลังๆเนี่ยก็จะมีร้านทองนะครับซึ่ง ขายเป็นทองแผ่น
อ่าฮะ
ทองมันเป็นแผ่นๆคล้ายๆทองคำเปลวอ่ะบางมาก
อ่า
อืม
แผ่นเท่าไหร่
แผ่นหนึ่งก็ประมาณ50 ตังค์อันนี้คือต่อบาทนะครับ
อ่า
ก็ประมาณ50 ตังค์ต่อบาทแล้วก็หรือ25 ตังค์ก็มีสลึงก็มีนะครับแต่มันจะมีค่าแบบค่าโลโก้เขา
อืม อือฮึ
ก็300-400อะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดเพราะไม่ได้ซื้อนานแล้วนะครับ
อืม อืม
ตอนนั้นก็สะสมทองคำแผ่น
อืม
แล้วก็ขึ้นก็ขายแต่พอขายเสร็จมันได้กำไรไม่เยอะหรอกเพราะว่าเราเสียค่าไอ้กำเนิดเนี่ยไอ้ค่าแบบเขาเนี่ยเยอะ
อืม
นะครับ ทีนี้พอเราเริ่มมีเงินแล้วก็มาซื้อทองคำแท่งอันนี้คือแท่งจริงๆแล้ว
ครับ อ่า
5 บาทนี่ประมาณนิ้วก้อยผมนี่นิ้วก้อย
<laughs> แค่นี้
นิ้วก้อยจริงๆที่แรกก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาหลอกเราหรือเปล่าวะเราก็เลยเข้า
<laughs> ครับ
Google ดูว่า1 บาทเนี่ยน้ำหนักทั้งหมดกี่กรัม
อ่า
ประมาณนั้นเราก็ตรงเขาน่าจะไม่หลอกเราก็เก็บเอาไว้แบบตุ้มๆต่อมๆว่ามันทองจริงทองปลอมอะไรมาเนี้ย
อ่า ครับ อืม
ไม่มั่นใจแต่พอเอาไปขึ้นเสร็จเอาไปขายร้านเดิมขายได้ได้เงินได้กำไรบ้างเป็นค่าข้าวค่าขนมไม่เยอะมากนะครับ
อืม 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 โอเค
แต่ทีนี้พอเราเริ่มมีเงินเยอะขึ้น
ครับ
เราก็ซื้อทีละ10 บาทบ้างนะครับ20
อืม
บาทบ้างเวลาไปซื้อที่ร้านทองเนี่ยเราก็ต้องเอาเงินสดไปเนาะสมัยก่อนยังไม่มี
อืม
mobile banking ก็เอาเงินสดไปซื้อปุ๊บ
อืม
ไอตอนไปนี่ก็หวาดเสียวตอนกลับนี่เสียวกว่า
อ่า
โอ้ไม่รู้จะเอาทองใส่กระเป๋าเกงข้างซ้ายข้างขวาถ้าใส่ข้างขวาก็คุมแน่นเลยเดิน
<laughs>
<laughs> เออ
เออ
คือแบบเราก็ต้องระวังอ่ะเนาะ
ใช่
คิดแม้กระทั่งว่าไอ้กระเป๋าเนี่ยมันจะมีรูหรือเปล่าเนี่ยกระเป๋าเนี่ยมันจะมีรูหรือเปล่าเดี๋ยวมีรูหลุดพลุบหล่นท่อไปโอ้โห
เออ เออ โอเค
งานเข้าแน่เลย
เสียดายเลย
ซื้อเสร็จเอากลับมาบ้าน
อืม
ต้องมีที่เก็บอีก
อืม
โอ้โหอันนี้งานใหญ่เลยตู้เซฟที่บ้านก็ไม่มี
อืม
ไม่รู้จะไปเก็บไว้ที่ไหน
ครับ
นะครับก็ต้องไปไหว้วานคนที่มีตู้เซฟในธนาคารบอกขอฝากไว้หน่อยก็ต้องไว้ใจเขาอีกนะ
อืม เออ
โอ้ไว้ใจเขาอีกนะไปซุกตามดินตามซอกหลืบตามบ้านนี่ก็กลัวอื่นมารู้แล้วก็
เออ
เดี๋ยวมันหายไง
เออ
นะครับก็ ประมาณนั้นนะครับ
แล้วสุดท้ายเอาไปเก็บไว้ที่ไหน
สุดท้ายแล้วก็
<laughs> บอกไม่ได้
เอา ต้องบอกว่าอันนี้ที่บอกไม่ได้นี่ก็คือ คำว่ากลัวโจรกับกลัวคนในบ้านรู้นี่คนในบ้านรู้น่ากลัวกว่า
<laughs> โอเคโอเคได้เลย
<laughs> โอเคทีนี้ผมก็ เล่าต่อมานะครับก็คือพอปัจจุบันอะเนาะเทคโนโลยีมันก็เข้ามานะครับแล้วก็มีการโอนเงินผ่าน
อืม อืม
banking นะครับแล้วก็มีการ
ครับ
ไปซื้อโดยที่ไม่ต้องแบกเงินไปละแต่เราก็ต้องเอาทองคำกลับมาอยู่ดีไปซื้อที่เยาวราชเลยตอนนี้ไปซื้อร้านทองร้านใหญ่ๆเลย
อืม อืม อ่าฮะ
บอกชื่อร้านเลยดีกว่าเพราะว่าผมเป็นลูกค้าเขาแล้วก็เขาทำกำไรผมเขาไม่ได้ทำหรอกไปซื้อกับเขาแล้วก็ได้กำไร
อ่า
ก็ร้านฮั่วเซ่งเฮงนะครับเขา
หัวเสียงเฮง
ใช่ก็อยู่ที่เยาวราชนั่นแหละไปซื้อเสร็จไอตอนไปนี่ก็โอเคไม่ต้องเตรียมอะไรไปเยอะ
ครับ อืม
โอนเงินหรือไปถอนเงินแถวนั้นได้
ครับ
แต่ตอนกลับนี่ก็เหนื่อยอีก
อืม
เยาวราชกับบ้านก็ไกลกันอีก
อืม
ก็ต้องเอาทองมาเก็บอีกตอนนี้เริ่มมีตู้เซฟละ
ครับ อ่า
เสร็จก็เอามาเก็บอ่ะตอนเอาไปขายก็ต้องขนทองไปขายนะครับมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันยังมีความวิตกกังวลอยู่
ครับ อืม
แต่บังเอิญไปศึกษามาก็คือไปอ่านในเว็บไซต์เขานั่นแหละเขาก็มีการออมทองแบบเป็นรายเดือนด้วยแล้วก็มีการ
อืม ครับ
ซื้อทองแบบเป็นทองคำออนไลน์ซื้อออนไลน์
ทองคำออนไลน์
ใช่
โอเคน่าสนใจ
อ่ะเอาออมทองก่อน
อ่ะ
ออมทองเนี่ยก็คือเข้าไปใน เว็บไซต์เขาก็จะมีวิธีการสมัคร
เว็บไซต์อะไรบอกได้ไหม
ฮั่วเซ่งเฮงนี่แหละร้านทองเลย
พิมพ์ Google แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
Google ฮั่วเซ่งเฮง
ใช่ครับ
ครับ
ฮั่วเซ่งเฮงก็ดูคลิปนี้แล้วก็พิจารณาเอา <laughs> โอเค
<laughs> ครับ
ทีนี้พอเรา ไปเจอเสร็จแล้วก็สมัครสมาชิกเขา
ครับ
ผมก็หัวโบราณเนาะผมก็อยากสมัครแบบที่เคาน์เตอร์เขาเลยก็ขึ้นไปที่อาคาร
อืม
ของเขานั่นแหละอยู่ชั้น3ชั้น4ถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
นะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนที่นั่นนะครับเตรียมบัตรประชาชนใบหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม ครับ
แล้วก็ไปออมทองเขาจะตัดเงินอัตโนมัติเนี่ยจากบัญชีธนาคารเนี่ยอยู่ที่เรากำหนดว่าเดือนละกี่บาท นะครับถ้าเดือนละพันก็ได้ขั้นต่ำ1,000ถ้าจำไม่ผิด
นี่คือการ DCA ทอง ถูกไหม
ใช่คือการ DCA ครับ
อ่า
ประมาณนั้นเขาจะเป็นหน่วยแบบเป็นเปอร์เซ็นต์อะเช่นคุณซื้อ1,000มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ1บาทนะตอนนั้น
อ่า มันก็จะตีไปเท่านั้นแหละ
ใช่ถ้า20,000ก็1,000ก็โหไม่ถึงเปอร์เซ็นต์อะ
อ่าอ่าอ่า
เราสะสมจนครบ1บาทเราก็สามารถไปเอาทอง1บาทนั้นกลับบ้านมาได้
อ๋อ
แต่ออมทองแหละผมทำไม่นานหรอกผมรู้สึกว่า
อืม
เออมัน กดซื้อเองไม่ได้มันกว่า
อืม
คือหลังๆเริ่มพอมีเงินนิดนึงก็เลยไปซื้อทองคำออนไลน์
อืม
พอไปซื้อออนไลน์เนี่ยโอ้โหสะดวกจริง
อ่าทองคำออนไลน์ อืม
ก็คือเราก็ไปวางเงินค้ำประกันกับเขานะ
อ่ะอันนี้คืออันดับแรกไปค้ำประกันที่ไหน
ที่
ที่ฮั่วเซ่งเฮงที่เดิมนี่แหละ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าไอ้ที่ชั้นสองชั้นสามที่ว่าเนี่ยนะ
ประมาณนั้นแหละไปวางเงินค้ำประกันเสร็จแล้วก็
อ่า เท่าไหร่
รู้สึกว่าตอนนั้น10,000ซื้อได้ประมาณ10บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
20,000ซื้อได้20บาทแต่ตอนนี้เขาน่าจะปรับขึ้นแล้วนะครับ
อ่า ครับ
หรือทองคำแท่ง5บาทซื้อทองสามารถซื้อทองคำได้100บาท คืออย่างนี้ในความหมายว่าสามารถซื้อได้เท่าไหร่เนี่ยหมายความว่าเวลาถ้าคุณซื้อไปแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่โอนเงินให้เขาอ่ะเขาก็จะหัก
เอาเงินมาจ่าย เหมือนกับพวกเราเล่นหุ้นนั่นแหละบัญชีเครดิตมันต้องมีการวางเงินก่อนที่จะซื้อหุ้นครั้งแรก
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
จะซื้อได้เท่าไหร่มันก็อยู่ที่เงินก้อนเนี้ยมันเท่าไหร่
ประมาณนั้น
ครับ
นะครับก็ใช้วิธีประมาณนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ซื้อได้คล่องขึ้นนะครับเวลาทองขึ้นเรากดซื้อเลยเราซื้อได้ราคาของฮั่วเซ่งเฮง เราไม่
อืม
ก็คือบางทีมันอาจจะแพงกว่าสมาคมหรืออาจจะถูกกว่าสมาคม
อืม
ก็คือสมาคมขึ้นทีละ50ขึ้นทีละ100ใช่ไหม
อ่ะ
แต่อันนี้ขึ้นทีละ10บาท20บาทด้วยซ้ำบางทีแก็บมันถี่มาก
เอาเหรอ อ๋อ
แล้วก็ซื้อได้ถึงตี 2เลยบางวัน นะครับ
อืม
ก็คืออิงตามตลาดโลกโดยประมาณ
ครับ
ผมก็ทยอยซื้อมาเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะขายแล้วเพราะว่า
อ๋อ
กดมานานละ
เพราะว่ามันก็ขึ้นมาสูงมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
ซึ่งเอาตรงๆนะพี่ก็มองว่าไอ้ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยลักษณะมันก็จะคล้ายๆกันแหละมันก็จะมีแนวรับแนวต้านเหมือนกัน
อืม ครับ
นะซึ่ง แนวรับแนวต้านที่สำคัญจะเป็นแนวแบบเลขกลมๆนะพี่ว่า เออเช่นแบบเลข30,000อย่างเงี้ยเออนะก็ลองดูนะครับ
อืม อืม ก็เรียกว่าต้านทางจิตใจอ่ะจ้างต้านทางจิตวิทยา
อ่าใช่ ใช่พอถึง30,000แล้วโอ้โหขายได้แล้ว เออถึงเวลาขายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ครับ
อืม อ่ะเป็นไงต่อ
จริงๆไอ้ทองคำเนี่ยผมมองว่า
แล้วทีนี้พอโบ๊ทซื้อมาแล้วทองมันไปอยู่ไหน
อืม
รอบนี้ซื้อออนไลน์
อ่า ก็คือเมื่อกี้ลืมบอกคือเวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยก็จะอยู่กับเขานั่นแหละ
นะ อืม
เว้นแต่วันเนี้ยเราอยากไปถอนทองคำออกมาแล้วก็ไปถอนมาเลยสมมติว่าเราซื้อไว้100แล้วก็ไปถอนมา100 บาท
อืม
ก็คือสะสมทีละ5 บาท10 บาทไปเรื่อยๆไปถอนมาได้
เหมือน ฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเขาเป็นศูนย์รับฝากทอง
อ่ะประมาณนั้น
คล้ายๆประมาณนั้นใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่ครับ
ก็คือเราซื้อกับเขาแล้วเราก็จ่ายเงินไปแล้ว
ครับ
แล้วมันก็มีทองขึ้นในระบบของเราถูกไหม
ครับ
อ่าในแอปเหรอ
เป็นแอป โหถ้าเปิดให้ดูเดี๋ยวรู้หมดว่ามีกี่บาท
<laughs> เอาชื่อแอปก็ได้อะ
เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูนะอันนี้นะฮะ อ่ะมันมีพอดีเลยสตรีมมิ่งกับพวกเฮงนี่
อ่าโอเค เป็นชื่อ HHT เหรอหรืออะไร
ดูเอาในนี้เลยอ่ะเอาประมาณนั้นนะครับก็
โอเคตามนั้นนะฮะ
โหลดได้เขียนว่าโฮเซงเฮงก็ได้นะครับมีทั้ง
โอเค
Android ทั้ง iOS
ครับ
นะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผม
แล้วทองก็จะอยู่ในนี้
ใช่ครับ
แล้ว เราถ้าเกิดเราขายอ่ะ
ถ้าเราขายเราขายในนี้ได้เลย
สามารถขายเหมือนซื้อขายหุ้นได้เลย
ใช่ครับ
เราแบบสมมติซื้อ
อืม
มันตอนเนี้ยอีก10 นาทีเราขายได้ไหม
ได้นะ คือ
เหมือนการเทรด
ใช่ครับคือแต่ก่อนเนี่ยพอเราซื้อเสร็จเราต้องโอนเงินเข้าไปที่แบงก์
อ่ะฮะ
เอาไม่ใช่โอนเงินจากแบงก์เข้าไปที่ฮั่วเซ่งเฮงแล้วเขาถึงจะตัดแล้วนี้ต้องส่งอีเมลไปด้วยนะส่งอีเมลส่งสลิปไปอีกยุ่งยากแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าของ
อ่า อ่า
K-Bank อ่ะน่าจะผูกกับฮั่วเซ่งเฮง มันเร็วกว่าเดิม
อ๋อ ถ้าใช้เป็นของกสิกร
อ่า
ก็จะไวขึ้น
ใช่ ใช่
นะครับอ่ะก็ลองดูแต่แพลตฟอร์มอื่นมันก็อาจจะใช้กับแบงก์อื่น
ประมาณนั้น ใช่
ถูกไหมโอเคอ่ะทีนี้
ใช่ครับ
สมมติถ้าเราขาย
อืม
แล้วเงินจะไปอยู่ที่ไหน
เงินจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
เราก็ขับรถไปเอาเงิน
เราต้องขับรถไปเอาเงินเหรอ
ผมคิดว่าถ้าจะอย่างนั้นนะ
ต้องไปเอาเงินสด
ผมคิดว่าถ้าจะอย่างนั้นผมคือตอนเนี้ยผมบอกตรงว่าผมเคยไปขายรอบหนึ่งแล้วผมก็ขนเงินสดกลับ
เออ คือตอนนั้นแชร์ตอนนั้นที่ไปขาย
อืม
ขายไงโบ๊ทกดขายที่บ้านหรือไปกดขายที่หน้างานเลย
ไปกดขายที่นั่นเลยคือผมเนี่ยส่วนมากซื้ออย่างเดียวไม่ค่อยขาย
อ่า
<laughs> ไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้
อ่าเข้าใจละแล้วนี้พอเราขายปุ๊บเป็นไง ก็เขาก็ให้เงินสดเราตรงนั้นเลย
ใช่ครับก็เดี๋ยวรอบเนี้ยมันน่าจะเยอะถ้าขนเงินสดกลับบ้านมันน่าจะแบบ ต้องหากระสอบ
โอเค
<laughs> แบงค์20
อ่ะ ก็
อ่า
แต่เขาน่าจะมีเนาะระบบแบบไหนๆตอนโอนไปเราก็ยังโอนผ่าน
อืม
แบงค์ไปใช่ไหมตอนโอนกลับก็น่าที่จะโอนผ่านแบงค์ได้พี่ว่าไม่งั้น เดี๋ยวถ้าเราเกิดมีเยอะๆ ไปขายทีหนึ่งเราต้องไปเอาเงินสด
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ฮั่วเซ่งเฮงมาตอบในคอมเมนต์ดีกว่า
โอเค
<laughs> ไม่รู้ว่ายังไงตอนนี้แต่ว่าจะขายจริงเมื่อคือเมื่อกี้ที่ผมกดโทรศัพท์เนี่ยผมกำลังจะบอกว่านี่เขามีราคา2ราคาผมจะยื่นให้ดูนี่
อ่ะครับ
ประมาณนี้ มีราคาสมาคมกับราคาฮั่วเซ่งเฮง
ซึ่งตอนเดี๋ยวนะตอนนี้
สมาคมแพงกว่า10บาท
อ่า
เอ้ยไม่ใช่ฮั่วเซ่งเฮงแพงกว่า10บาท ตอนนี้อันนี้วันนี้วันอะไรเราอัดคลิปกันเนี่ย
วันที่9ใช่ไหม
วันที่ 9 วันที่10 นี่
วันที่10วันที่ 10 อืม
ประมาณนั้นนะครับก็อันนี้คือมูลค่าแอบดูแบบฟึบแหมพอแล้ว
<laughs> เขาครบหน้าจอได้นะเว้ย
เหรอ
<laughs> อ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับยังไงผมก็ขายไปแล้วตอนนี้เงินอยู่ในแบงค์ครับ
<laughs> โอเคครับอ่ะสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปโบ๊ทมีอะไรอยากที่จะแนะนำเพื่อนๆในเรื่องของการออมไหม
อ๋อ
อ่ะ
เอาจริงๆแล้วนะครับการออมเนี่ยผมว่าทุกๆการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงหมดแหละนะครับอยากจะให้คิดดีๆไม่ใช่ตามกระแส
อืม อืม
ไอ้นี่ขึ้นนี่ก็ตามเข้าไปไอ้นี่ขึ้นก็ตามเข้าไปนะครับก็คือเหมือนเก้าอี้ดนตรีเนี่ยใครลุกคนสุดท้ายก็จ่ายรอบวงครับ
ครับ อืม
ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงอย่างผมนี่ก็ออมมานานละซื้อตั้งแต่ 18,000 อะ
อืม
นะครับตอนนี้ 30,000 ละมันก็โอ้โหไม่รู้ยังไงเนาะไอตอนที่ราคามันถูกๆเราเข้าใจไม่ถึง
อืม
ไอตอนแพงๆเราก็ใส่เข้าไปอีก <laughs> คือไม่มีใครรู้จริงนะครับบอกตรงไม่มีใครรู้จริงแล้วก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้
อืม
100% หรอกนะครับ
ใช่
เนาะ ประมาณนั้นฝากไว้อย่างนี้ดีกว่า
ก็ให้ระวังแล้วก็
<laughs> อืม
ศึกษาก่อนที่จะเข้ามาลงทุนใดๆก็ตามนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะมีโอกาสเดี๋ยวคงได้ทำคลิปร่วมกันอีก
ครับ ได้เลย
นะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามที่ช่องของโบ๊ทด้วยนะครับช่องอะไรฮะ
ครับ สอแสงทองการช่าง
โอเค
สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่าง
ครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ